ครับ ก็สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้ก็ อากาศดีนะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ มีฝนตกนิดหน่อยนะครับ วันนี้ ทำให้อากาศไม่ร้อนมากนะครับ ครับก็ ขอบคุณ FC ที่ติดตามอุดรธานีทีวีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดใน คลิปที่สำคัญสำคัญนะครับ ก็ มี FC นะครับ เรียกร้องมาให้แอดมิน คำนวณเลขมงคลนะครับ ของ ประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับ ก็ ฝาก สมาชิกทุกๆคนนะครับ ขอให้ใช้สติในการลงทุนนะครับ แล้วก็ไม่เดือดร้อนสำหรับตัวเองนะครับ ให้ ลงทุนตาม กำลังนะครับ ไม่เกินตัวนะครับ เพราะเรายังมีภารกิจ ที่วันที่ 1 เดือนพฤศจิกายนอยู่นะครับ ตรงนี้ก็ ลงทุนเพื่อ สร้างสีสันนะครับ เพราะว่า ความสุขความทุกข์มันก็ต้องมี ปนกันไปนะครับ มันเป็น ธรรมดาของชีวิตของทุกๆคนนะครับ เพราะว่า เรามาอยู่ใน สังคมมันก็ต้องมีการ มีความสุขบ้าง มีความทุกข์บ้าง เพื่อมันเป็นสีสันนะครับ ครับ ก็ ฝากไว้นะครับ FC ทุกๆคนนะครับ วันนี้ เลขมงคลที่แอดมินได้คำนวณนะครับ สำหรับประเทศลาวนะครับ อันดับหนึ่งนะครับ ก็คือ 57 57 ชุดต่อไปนะครับ 79 79 ชุดต่อไปนะครับ 15 15 ครับ ชุดต่อไปนะครับ 59 59 ครับ ชุดต่อไปครับ 78 78 ครับ ชุดต่อไปครับ 66 66 ชุดต่อไปครับ 9 1 9 1 ครับชุดต่อไป 6 0 6 0 ชุดต่อไปนะครับ 4 0 4 0 ครับชุดสุดท้ายนะครับ 8 2 8 2 ครับแล้วก็ ชุด3ตัวนะครับฝากให้ FC นะครับ วันนี้ นำเสนอชุด3ตัวให้ด้วยนะครับ อันดับที่1นะครับ 5 2 7 5 2 7 ครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งนะครับ 5 1 7 5 1 7 ครับ ครับก็คงจะสรุปเลขมงคลเพื่อเป็นแนวทางในการ ให้การวิเคราะห์ความน่าจะเป็นทางคณิตศาสตร์ของประเทศลาวนะครับ ขอให้ใช้สติในการลงทุนนะครับ หรือเราจะดูไปเฉยๆก็ได้ครับไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ ขอบพระคุณ FC ทุกๆคนนะครับที่ได้ติดตาม ใน YouTube อุดรธานีทีวีนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ ที่ ดู คลิปของเราจนจบนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราปรับปรุงพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ก็คงจะพบปะเพียงแค่นี้นะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ